สวัสดีครับ คุณกำลังชม Rockcattv รายการของคนดนตรีที่ไม่มีทีวีก็ดูได้นะครับ วันนี้นะครับสำหรับ อี พี นี้ เราจะมาทำตามคำขอของน้องๆนะครับ มีคำขอของน้องๆเยอะแยะมากมายว่าพี่ครับช่วยสอนผมปรับหน้าตู้เสียงคลีนหน่อยครับสำหรับมือใหม่นะครับ วันนี้เราจะมาจัดให้เลยนะครับสำหรับน้องๆมือใหม่ที่อยากจะรู้วิธีหรือเทคนิคการปรับเสียงคลีนจากตู้แอมนะครับหรือว่าจากเอฟเฟกต์นะครับ โดยที่วันนี้เราจะมาสอนทั้งการปรับหน้าตู้แอมและก็ปรับจากเอฟเฟกต์คือคอรัสนะครับ เสียงคลีนจากคอรัสนะครับผมจะเป็นยังไงไปดูกันเลย ก่อนอื่นนั้นสายันต้องขอแนะนำตู้ทุย <laughs> อ่ะเรามาดูกันก่อนนะครับว่าตู้แอมนะครับที่เราเห็นหลักๆทั่วไปนะครับ ที่เราเห็นตามงานหรือว่าตามร้านตามผับที่เราไปเล่นสำหรับน้องๆมือใหม่ไปซื้อตามร้านก็จะมีเลยนี่ครับหน้าตาก็จะมีหลักๆก็คือปุ่ม volume นะครับคือ เสียงดังเบานะครับแล้วก็เบสคือปุ่มเสียงทุ้มนะครับเสียงเบสนั่นเอง แล้วก็ middle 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 ก็คือเสียงกลางนะครับเสียงกลางแล้วก็ treble treble นี่ก็คือเสียงแหลมนะครับอ่าส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นภาคของ overdrive นะครับ overdrive วันนี้เราไม่ได้แนะนำนะครับเอาเสียงคลีนก่อนสำหรับน้องๆมือใหม่นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มเอฟเฟกต์พิเศษนะครับสำหรับบางตู้แอมบางชนิดนะครับก็คือปุ่ม Reverb นะครับ Reverb นี่ก็คือเป็นเสียงก้องนะครับเสียงก้องบางแอมก็มีมาให้บางแอมก็ไม่มีมาให้ก็แล้วแต่เรานะครับแต่ อันนี้ก็มันเป็นความ มิติเฉยๆนะครับแต่หลักๆที่จะใช้ก็คือสามปุ่มนี้นะครับอ๋อเรามาดูทางนี้กันก่อนนะครับปุ่ม volume นะครับก็คือเสียงความดังเบานะครับอ่าอันนี้ปิด volume ไว้แล้วก็เปิด อ่าลืมเปิดจากกีตาร์ด้วยนะครับกีตาร์ก็มี volume นะครับอย่าลืมนะครับ อ่า หลักๆก็คือเราต้องเราต้องหาเสียงอ่า หาเสียง บ balance นะครับให้ได้ก่อนนะครับว่าเราต้องการความ balance ดังเบาขนาดไหนดังไปหรือว่าเบาไปอ่ะของพี่นี่อยู่ในห้องก็ใช้ประมาณนี้นะครับ อ่า ถ้าเราไม่รู้จะปรับยังไง แนะนำนะครับให้ปรับเป็นแฟลตหรือว่า เที่ยงนะครับ หรือ สิบสองนาฬิกาทุกปุ่มก่อนนะครับดูว่าตู้เบสหรือว่ากีตาร์ของเรานั้นย่านจะไปทางไหนนะครับไปทางทุ้มหรือทางเบส หรือทางแหลมนะครับถ้าคิดอะไรไม่ออกนะครับผมแนะนำให้ปรับเที่ยงหรือแฟลตนะครับ อ่าปรับเที่ยง ไปตรงกลางก่อนนะครับปรับไปตรงกลางอย่างนี้นะครับแล้วก็ลองดีดดู ว่าเสียงได้หรือไม่นะครับอ่าเสียงได้ที่เราต้องการหรือไม่เราต้องการอะไรเพิ่มนะครับ ถ้าสมมุติเราต้องการเบสเพิ่มเราก็เพิ่มเบสขึ้นมา เราก็หาย่านเบสนะครับ ให้เริ่มจากศูนย์เลยก็ได้อ่าว่าเราต้องการเบส ประมาณไหนนะครับ อ่าสมมุติว่าเบสได้แล้ว ทีนี้เราไปที่ย่านต่อไป เป็นเสียงกลางนะครับเสียงกลางนะครับ เสียงกลางที่เราเล่นอยู่มันเราชอบหรือเปล่ามันใช่หรือเปล่า เราก็ ถ้ายังไม่ใช่เราก็หาครับ อันนี้น้อยไปนะครับเสียงมันจะจมนะครับสังเกตได้ง่ายๆเลยนะครับฟังได้ง่ายๆด้วยหูนะครับว่าเสียงมันจะจมถ้าอยากให้มันพุ่งก็เพิ่มขึ้นมา นิดนึงอันนี้ก็ยังจมอยู่นะครับก็มาอีกนิดนึง ก็ยังจมอยู่นะครับ มาอีกนิดนึงไว้ตรงกลางนะครับตรงกลาง อ่าตรงกลางเริ่มใสขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ เสียงกีตาร์ของเราเริ่มใสขึ้นมานะครับ หรือว่าอยากจะให้มันสว่างไสวเจิดจ้านะครับก็ เปิดมาสักบ่ายโมงนะครับ อ่ามันจะมีความ สว่างไสวไบรท์นะครับเมื่อได้แล้วสมมุติว่าได้แล้วนะครับสมมุติว่าเราชอบประมาณนี้เราก็มาหาที่เสียงแหลม อ่าเสียงแหลมก็เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมให้หา อ่าเราปิดไปเสียงมันจะบวมๆไหมครับเสียงมันจะบวมๆต้องการความใสก็ไล่ขึ้นมา ค่อยๆไล่นะครับสำหรับน้องๆมือใหม่ค่อยๆหานะครับอย่าใจร้อนนะครับ เราค่อยๆปรับไปเรื่อยๆนะครับ เราชอบเสียงแบบไหนมัน บางท่านนะครับน้องๆบางท่านก็มีเสียงที่มันติดหูอยู่นะครับชอบเสียงของศิลปินท่านนี้มือกีตาร์ท่านนี้เสียงเพราะนะครับมันจะติดหูเรานะครับแล้วเราก็หาหาได้นะครับ อ่ะสมมุติว่าเสียงแหลม ได้ประมาณนี้เพราะมาก ที่กล่าวไว้ข้างต้นนะครับว่าบางตู้แอมนะครับจะมีปุ่มนี้คือ Reverb นะครับ Reverb นี่จะช่วยเสียงก้องขึ้นมีมิติขึ้นกังวานขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันกังวานและมีมิติยังไงนะครับ เริ่มจาก ตรงกลางก่อนเลยนะครับ เสียงมันจะประมาณนี้นะครับ ดีดแบบนี้อาจจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับอ่าลองเทียบกับไม่มีนะครับเดี๋ยวดีดให้ดูชัดๆเลยนะครับ อ่าเสียงมันจะแห้งๆใช่ไหมครับพอเราเปิด reverb ขึ้นมา เห็นไหมครับเสียงมันจะก้องกังวานนะครับเสียงก้องเสียง feedback นะครับ จะทำให้กีตาร์ของเรา กังวานขึ้นนะครับผม อ่าหรือน้องๆบางท่านชอบแบบ feel แบบเล่นในโอ่งนะครับไปแอบแม่เล่นกีตาร์อะไรแบบนี้นะครับก็นี่เลยครับ ลืมต่อไปนะครับเราจะมาดูทาง เสียงคลีนที่ผสมเอฟเฟกต์กันบ้างนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเซตอุปกรณ์สักครู่หนึ่งครับต่อไปนะครับเราจะมาใช้เสียงคลีนที่ผสมเอฟเฟกต์คอรัสนะครับเป็นเอฟเฟกต์เสียงคลีนเหมือนกันนะครับวันนี้เราจะใช้ Boss Super Chorus นะครับ ซี เอช วัน นะครับ เป็นก้อนยอดนิยมนะครับที่น้องๆก็ ใช้กันเยอะมากมายนะครับก้อนนี้นะครับจาก Boss นะครับอ่ะเรามาดูหน้าตาของ Boss นะครับมันมีอะไรกันบ้างนะครับมี ไม่ต่างกันเลยนะครับ เลเวลนะครับคือความดังเบาของเสียงเอฟเฟกต์นะครับแล้วก็ อี คิว อี คิว นี่คือย่านเสียงนะครับ ย่านเสียงว่าเราต้องการให้เสียงเอฟเฟกต์นั้นมีความทุ้มหรือว่าความแหลมความใสนะครับต่อไปนะครับปุ่ม rate นะครับ rate เป็นความฉ่ำนะครับมากน้อยของเสียงเอฟเฟกต์ที่เราอยากจะให้มันกังวานนะครับเยอะหรือน้อยนะครับ แล้วก็ปุ่มสุดท้ายนะครับปุ่ม Depeat นะครับ Depeat เป็นเสียง feedback นะครับ feedback ของเสียงเอฟเฟกต์นะครับให้มันสั่นนะครับสั่นน้อยหรือสั่นเร็วนะครับสั่นช้าสั่นเร็วประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเสียงมันจะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยนะครับอันนี้เป็นเสียงคลีนเปล่าๆจากหน้าตู้นะครับ อ่า นี่คือเสียงคลีนเปล่าๆนะครับที่ได้ยินนะครับเดี๋ยวเราลองเปิดเอฟเฟกต์กันดูนะครับ เห็นไหมครับ จะสังเกตได้ว่าเสียงเอฟเฟกต์มีความกังวานขึ้น เสียงคลีนของเราจะเพราะนะครับ แล้วก็ใสขึ้นนะครับ มีความสดใสสว่างไสวขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราลองมาปรับกันดูนะครับ เลเวลนะครับ คือความดังนะครับ ความดังของเสียงเอฟเฟกต์นะครับ ถ้าเราปิดเลเวลหมด สมมติเราปิดเลเวลหมด อ่า เสียงก็จะมีแต่เสียงคลีนเปล่าๆนะครับ จากหน้าตู้นะครับ ไม่ต่างอะไรกันนะครับ อ่า เห็นไหมครับ จะไม่มีเสียงเอฟเฟกต์นะครับ เมื่อเราเปิดขึ้นมานะครับ อ่า เปิดตรงกลางก่อน อ่า จะเสียงจะใสขึ้นนะครับ เสียงจะใสขึ้น
พี่พี่แจ็คเบาหน้าตู้แป๊บนิดนิด
อ่า เสียงของเอฟเฟกต์จะชัดเจนขึ้นนะครับ อันนี้ไว้เพิ่มความดังเบาของเสียงเอฟเฟกต์ที่เราต้องการนะครับ อยากให้มันดังหรือว่ามันเบา อยากให้มันใส่ไปเยอะหรือน้อยขนาดไหนนะครับ ปุ่มต่อไปนะครับเป็น อี คิว นะครับ อี คิว อ่า เดี๋ยวผมลองเปิดเอฟเฟกต์ให้สุดเลยแล้วกันนะครับ เปิดเสียงเลเวลให้สุดเลยแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะได้ยินชัดเจนนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ อี คิว ตอนนี้เปิดอยู่ตรงกลางนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองบิดไปทางซ้ายสุดนะครับ คือให้มันทุ้มนะครับจะสังเกตได้ว่านะครับ เสียงจะมีความทุ้มและก็นุ่มขึ้นนะครับ เนื่องจากเราปรับมาเป็นฝั่งโลนะครับ เดี๋ยวเราลองปรับไปเป็นฝั่งไฮบ้างดีกว่านะครับต่อไปเป็นปุ่ม rate นะครับ ปุ่ม rate คือปุ่มความฉ่ำของเสียงเอฟเฟกต์นะครับผม ถ้าเราอยากให้มันฉ่ำขึ้น เราก็เพิ่มขึ้นมานะครับ มีความฉ่ำนะครับ แล้วก็มันเป็นคลื่นเยอะกว่าเดิมนะครับ เป็นคลื่นเยอะกว่าเดิม อ่า เดี๋ยวเรากลับมาตรงกลาง เรามาถึงปุ่มสุดท้ายนะครับ ปุ่ม Depeat นะครับ เป็นปุ่มที่คล้ายๆ feedback นะครับ ของเสียง เอฟเฟกต์นะครับ อันนี้ปิดหมดนะครับ เสียงจะเรียบๆนะครับ เสมอๆนะครับ จะไม่มีปฏิกิริยาใดๆนะครับ เราเปิดมาตรงกลางครับจะสังเกตได้ว่าเสียงจะสั่นขึ้นนะครับ เสียงจะมีความสั่นนะครับ ลองเปิดสุดครับ อ่ะสมมุติว่าเราได้เสียงที่ต้องการแล้วนะครับ ทั้งเสียงหน้าตู้และก็เสียงของเอฟเฟกต์นะครับ เราก็ลองเล่นดูว่ามันโอเคหรือเปล่า เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเทคนิคที่ผมได้แนะนำไปในวันนี้นะครับสำหรับการปรับเสียงคลีนจากหน้าตู้และเสียงคลีนจากเอฟเฟกต์นะครับสรุปเลยแล้วกันนะครับว่าไม่ว่าเราจะ ไปเจอตู้แอมหรือว่าเอฟเฟกต์แบบไหนก็แล้วแต่นะครับเริ่มจากที่ตั้งไว้ตรงกลางนะครับแล้วก็ลองมาปรับใช้ดูคัดเอานะครับว่าเราต้องการแบบไหนเราชอบ sound แบบไหนนะครับยังไงก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับและนี่ก็คือเทคนิคนะครับคร่าวๆนะครับทั้งหมดนะครับในการปรับใช้เสียงคลีนจากหน้าตู้นะครับวันนี้นะครับขอขอบพระคุณนะครับสถานที่นะครับ ห้องซ้อม Rockcattv Music นะครับและอุปกรณ์ดนตรีที่ให้เรามารีวิวกันในวันนี้นะครับจาก Rockcattv Music นะครับทุกสิ่งเกี่ยวกับดนตรีนะครับขายซ่อมซ้อมซื้อนะครับมาที่นี่ครบหมดเลยนะครับอย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับและก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับคลิปหน้าหรือ อี พี หน้านะครับอยากให้เราแนะนำหรือว่าไปทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปกันได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับน้องๆเอาไปใช้นะครับไปปรับเปลี่ยนพลิกแพลงกันได้นะครับของมันไม่ตายตัวนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ